สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจากยายจีคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้อง ยายจีอยู่เซาท์ออสเตรเลียเด้อจ้า มื้อนี้ยายจีสิมีเรื่องเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้อง เรื่องของยายจีนี่ล่ะ ตั้งแต่สมัยยายจีมาอยู่ออสเตรเลียใหม่ๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ยายจีไปโรงเรียนพี่น้อง เพิ่นให้ไปโรงเรียน 510 ชั่วโมงนี่ล่ะพี่น้อง จำบ่ค่อยแน่ชัดปานใด ให้เรียนฟรีพี่น้อง มันพื้นฐานเบื้องต้น บัดนี้ยายจีก็ไปเรียนได้ 218 ชั่วโมงแล้ว ยายจีก็หยุดเนาะพี่น้องเนาะ หยุดไปทำงาน อยากได้เงิน รู้จักกับอันพวกเพิ่นไปเฮ็ดงานนำคอนแทรคเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ไปเก็บองุ่นนี่ล่ะพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งองุ่นจั่งซี้ล่ะ บัดนี้อัน มื้อที่ 1 มื้อที่ 2 มื้อที่ 3 ขาดโรงเรียนก็บ่ไปลาครูเนาะพี่น้องเนาะ อันครูก็เลยโทรตามว่าเปียงคือบ่เห็นไปโรงเรียน แต่ว่ายายจีบ่รู้จักว่าครูโทรหาพี่น้อง พอเห็นได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังยายจีก็รับ ยายจีก็ว่าฮัลโหล ทั้งเสียงปลายสายก็ว่า "How are you?" ยายจีก็ว่า "I'm good, thanks." เพิ่นก็ ยายจีก็เว้าภาษาบ่เป็นเนาะพี่น้อง ตอนนั้นเว้าบ่ทันเป็น เว้าปูปูปลาปลา ยายจีอยากตัดบท ยายจีก็เลยว่า "Hello, I can speak English, okay?" ยายจีก็สิวางสาย บัดนี้เพิ่นก็ว่า "If you can speak English, you can come back to school." ว้าย เท่านั้นล่ะพี่น้อง ยายจีตกใจ ครูโทรตาม ด้วยความย้านครูเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยหรือเฒ่า ยายจีเป็นคนย้านครู ส่ำพอยายจีบ่เก่งนั่นล่ะพี่น้อง บัดนี้อันเพิ่นก็ว่าให้ไปโรงเรียน คือบ่กลับไปโรงเรียน เพิ่นว่าเนาะ บัดนี้ยายจีก็ว่า "I'm got a headache" ว่าซั่นว่านะ เพิ่นเว้าเนาะ บาดนี้ยายจีก็เลยฟ้าววางสาย กลับมาฮอดบ้านมาบอกแฟน ให้แฟนไปลาออกว่าครูโทรตามให้ไปโรงเรียน แฟนก็เลยไปลาออกโรงเรียนให้ว่าดรอปไว้ หล่อนไปทำงาน ว่าซั่นว่า จากมื้อนั้นจนมาฮอดอันมื้อนี้แหละพี่น้อง บ่ได้กลับไปโรงเรียนอีกจักเทื่อพี่น้อง อันพอเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนาะ หลานสาวป่วย ก็ได้กลับไปดูแลหลานสาวอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้อง จนหลานสาวเสียแล้วก็จั่งได้กลับมา ก็บัดนี้ก็หางานเฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง บัดนี้ก็ได้มาต้องมาได้ขอเงินรัฐบาลกิน กินคนตกงาน จ็อบซิก้าล่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิส่งไปหางานหม่องหั้นหม่องนี้ ด้วยความภาษาเฮาบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่าสิส่งไปเข้าโรงเรียนอีกพี่น้อง นี่ละก็สิได้ไปโรงเรียนบัดเฒ่านี่ล่ะพี่น้อง มันก็ดีอยู่ แต่ว่าสิบอกทุกคนให้รู้ว่า คันเพิ่นให้ไปเรียน ไปเรียนโลดพี่น้อง มันจะได้ภาษา มันสิบ่ได้โง่คือยายจีเนาะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เลยกลายเป็นคนฉลาดหน่อย เว้าบ่ค่อยเก่ง เขียนก็บ่ได้พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง มันเป็นบทเรียนของยายจี ของยายจี คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันยาวๆ เดี๋ยวสิมาเว้าอีก ชีวิตยายจีมันหลายแฮงค่ะพี่น้อง